ยินดีต้อนรับสู่ channel เด็กชายนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น ตอนที่ 26 แมวสามตากลายพันธุ์ ปีศาจพันธนาการควรจะถูกเรียกว่าวิชาเนื้อแนบเนื้อการเคลื่อนไหวและท่วงท่าทั้งหมดเล็งที่จะเข้าประชิดตัวอีกฝ่ายการจู่โจมกับการป้องกันล้วนแล้วแต่ต้องใช้ในระยะประชิดและกอดรัดศัตรูเพื่อไม่ให้ศัตรูมีโอกาสได้โจมตีโต้ตอบ ถ้ายิ่งใช้กับผู้หญิงจะยิ่งได้เปรียบด้วยวิชาปีศาจพันธนาการที่ต้องเข้าประชิดแล้วกอดรัดฟัดเหวี่ยงจะทำให้พวกเธอเสียสมาธิและรู้สึกยากลำบากในการต่อสู้ ถ้าผมใช้ปีศาจพันธนาการกับซินเสวียนเธอคงคิดว่าผมโรคจิตหนักยิ่งขึ้นไปอีกแน่หานเซินเริ่มรู้สึกพลาดที่เลือกเรียนวิชานี้แต่ว่าเขาจ่ายเงินไปแล้วทำให้เขาต้องจำใจเรียนมันไป ลองดูต่อไปก่อนแล้วกัน หานเซินเริ่มสงบจิตสงบใจได้และเริ่มดูวิชาปีศาจพันธนาการแต่เมื่อดูดีๆแล้วเขาพบว่าวิชานี้มันไม่ได้น่าเกลียดอย่างที่เขาคิดมันเป็นวิชาระดับสูงจริงๆมันจะมีประโยชน์มากสำหรับการต่อสู้ที่ต้องเข้าประชิดอีกฝ่ายมีหลายกระบวนท่าที่จะใช้เพื่อ save ชีวิตจากสถานการณ์เสี่ยงตายได้ วิชานี้มันต้องการความแข็งแกร่งทางร่างกายสูงมาก โดยเฉพาะความยืดหยุ่นของร่างกายแม้แต่คนที่มี Geno Point กลายพันธุ์เต็มก็ยากที่จะฝึกให้เชี่ยวชาญได้ แต่หานเซินน่าจะฝึกมันได้เพราะเขามี Geno Point เลือดศักดิ์สิทธิ์บวกกับการที่เขาเคยฝึกวิชากายหยกมาก่อนทำให้ร่างกายของเขาค่อนข้างยืดหยุ่น การสอนของปีศาจเฒ่าตรงประเด็นและเข้าใจง่ายผู้เรียนสามารถดูจากวิดีโอจากนั้นเขาจะเข้ามาชี้แนะจุดบกพร่องของผู้เรียนและสาธิตวิธีที่ถูกพร้อมกับอธิบายเพิ่มเติมในบางจุดและบอกเคล็ดลับมากมายด้วยร่างกายของหานเซินเขาน่าจะฝึกมันได้ในครึ่งเดือน เพียงแค่ระดับเริ่มต้นมันยังไม่เพียงพอที่จะนำไปใช้วิชาปีศาจพันธนาการเป็นวิชาที่ต้องเข้าประชิด ฉะนั้นมันจึงอันตรายมาก ถ้านำไปใช้แบบไม่ชำนาญมันง่ายที่จะถูกฆ่าในการต่อสู้แบบจริงๆโดยเฉพาะการไปใช้กับพวก monster หานเซินตัดสินใจจะไม่ใช้มันสุ่มสี่สุ่มห้าถ้าเขายังไม่เชี่ยวชาญ ซินเสวียนถ้าเธอยังไม่ยอมปล่อยผมไป ผมอาจจะต้องใช้เธอเป็นเครื่องมือในการฝึกปีศาจพันธนาการหานเซินคิด เมื่อเขามาที่สถานี teleport เขาไม่เห็นซินเสวียนทำให้เขาเข้ามาใน God Sanctuary แบบสบายๆเมื่อมาถึงห้องใน Steel Armor เขาพบว่าอสูรฟันทองแดงวิวัฒนาการเป็นเรียบร้อยแล้วแต่เขาตัดสินใจจะปล่อยให้มันวิวัฒนาการต่อไป ตอนนี้ที่หน้าประตูเมืองไม่มีพวกของเซินเทียนจื่อเฝ้าอีกต่อไปแล้วตั้งแต่หานเซินออกไปมันผ่านเวลามากว่าครึ่งเดือนแล้วทำให้พวกเขายอมแพ้ที่จะหาตัวดอน หานเซินออกจากเมืองและเดินมุ่งหน้าไปที่ภูเขาแห่งหนึ่งเขาพยายามหาที่ลับตาผู้คนเพื่อที่จะเรียกชุดเกราะเลือดศักดิ์สิทธิ์หลังจากเดินลึกเข้าไปในป่าหานเซินก็เรียกเกราะวิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์ออกมาและเดินต่อไปยังภูเขา ตอนนี้หานเซินไม่สนใจพวก monster ระดับทั่วไปที่เขาต้องการคือ monster ระดับโบราณที่หายากหน่อยเพราะเขามี Geno Point ทั่วไปครบแล้วและมี Geno Point โบราณอีก80ถ้าเป็น monster ระดับโบราณทั่วๆไปเขาไม่สามารถกินมันเพื่อเพิ่ม Geno Point โบราณได้อีก เขายังต้องการ monster ระดับกลายพันธุ์กับเลือดศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยหานเซินตั้งใจจะวิวัฒนาการตอนที่มี Geno Point ทั้ง4ชนิดเต็มและมันจะใช้เวลามากเกินไปถ้าเขารอให้คริสตัลสีดำทำงานเพียงอย่างเดียวเขาเลยต้องออกมาล่าด้วยตัวเอง พวกมอนสเตอร์ระดับโบราณ ผมอาจจะไม่ต้องลงมือเองอีกต่อไป วิญญาณอสูรระดับกลายพันธุ์ที่ผมได้มาจากซินเสวียนมันเป็นประเภทสัตว์เลี้ยงมันน่าจะใช้สู้กับพวกมอนสเตอร์ระดับโบราณได้สบายๆหานเซินคิดและมองดูวิญญาณอสูรที่มีรูปร่างเป็นแมวที่ซินเสวียนให้มา ประเภทของวิญญาณอสูรระดับกลายพันธุ์แมวสามตา สัตว์เลี้ยง หานเซินเรียกวิญญาณอสูรกลายพันธุ์แมวสามตาออกมาทันใดนั้นมีลูกแมวตัวสีดำขนาดเท่าฝ่ามือปรากฏออกมามันดูเหมือนเป็นแค่ลูกแมวธรรมดาธรรมดา เจ้าตัวเล็กนี่จะสู้กับมอนสเตอร์ระดับโบราณได้หรอ หานเซินหยิบมันขึ้นมาดูใกล้ๆเขาไม่เห็นความแข็งแกร่งหรือความน่ากลัวอะไรในตัวมันเลยมีเพียงความน่ารักเพียงอย่างเดียวแต่เขาก็คิดว่าขนาดและรูปร่างคงไม่สำคัญเนื่องจากมันเป็นมอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์มันจะต้องสู้กับมอนสเตอร์ระดับโบราณได้แน่นอน เขาเห็นอสูรเกล็ดสามเหลี่ยมระดับโบราณกำลังเดินอยู่ใกล้ๆเขาสั่งแมวในทันทีไปฆ่าเจ้าอสูรเกล็ดสามเหลี่ยมนั่น แมวน้อยร้องเหมียวว่าออกมาก่อนที่จะวิ่งเข้าไปหาอสูรเกล็ดสามเหลี่ยมและกัดไปที่หางของมันอสูรเกล็ดสามเหลี่ยมลังเลและหันมามองที่แมวก่อนที่จะสะบัดหางของมันลูกแมวลอยออกมาเหมือนลูกเบสบอล แมวสามตากรีดร้องและวิ่งไปหลบหลังเท้าหานเซิน ตัวของมันสั่นด้วยความกลัว ซินเสวียนเธอหลอกผมแน่นอน หรือว่าเธอหยิบอสูรผิดตัว เจ้านี่มันไร้ประโยชน์ หานเซินมองแมวน้อยที่กำลังทำตาโตและหลบอยู่ข้างหลังเขา หานเซินพยายามทดลองอีกหลายครั้งและพบว่าแมวตอนนี้ไม่มีความสามารถในการต่อสู้ใดๆมันสู้ไม่ได้แม้กระทั่งอสูรฟันทองแดงที่เป็นอสูรระดับโบราณที่อ่อนที่สุด หานเซินคิดดูดีๆแล้ววิญญาณอสูรตัวนี้มันไม่ใช่อสูรประเภทที่ใช้ขี่หรือต่อสู้แต่มันเป็นประเภทสัตว์เลี้ยงซึ่งเขาเองก็ไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์แบบไหน ตอนที่ 27 ขอความช่วยเหลือ วิญญาณอสูรตัวนี้มันเอาไว้ทำอะไรมันคงไม่ได้เอาไว้แค่เล่นสนุกหรือเลี้ยงไว้ดูสวยงามหรอกนะผมคงโดนซินเสวียนหลอกจริงๆหานเซินรู้สึกสิ้นหวังที่จะใช้แมวสู้แล้วเขาฆ่าอสูรฟันทองแดงที่กำลังวิ่งไล่แมวเมื่อเขากำลังจะเรียกมันกลับเขาเห็นมันยืนร้องเหมียวเหมียวอยู่ข้างซากของอสูรฟันทองแดงพร้อมกับมีน้ำลายไหล เอาสิอยากกินมันไม่ใช่หรอ เขามองที่แมวด้วยความสงสัยเพราะโดยปกติแล้วอสูรสำหรับต่อสู้หรืออสูรสำหรับขี่จะไม่กินอะไรพวกมันสามารถฟื้นฟูร่างกายได้ถ้ามันกลับไปเป็นวิญญาณอสูรหลังจากได้รับอนุญาตจากหานเซิน แมวน้อยก็วิ่งไปที่ซากอสูรและเริ่มกัดแทะแต่เห็นได้ชัดว่าฟันกับเล็บของมันไม่ แหลมคมพอจะฉีกเนื้อของอสูรฟันทองแดงได้ หานเซินมองมันอย่างอนาจใจเขาใช้มีดแล่เนื้ออสูรฟันทองแดงและป้อนให้มันกินอสูรฟันทองแดงมีขนาดใหญ่กว่ามันถึง2 เท่าแต่มันกินเนื้อจนหมดและมันนอนลงบนพื้นด้วยสภาพอิ่มจัด หานเซินส่ายหัวและเรียกแมวน้อยกลับเป็นวิญญาณตามเดิมเขาตัดสินใจว่าจะไปหาข้อมูลของมันในเน็ตพอกลับถึงบ้าน มอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์ไม่ใช่หาพบได้ง่ายๆหานเซินใช้เวลาอยู่ในภูเขากว่าครึ่งเดือนแต่เขาก็ยังไม่เคยมอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์เลยเขาพบกับมอนสเตอร์ระดับโบราณใหม่ๆบ้างและทำให้ตอนนี้เขามี Geno Point โบราณ 90 แล้วการล่าอยู่คนเดียวในภูเขามันค่อนข้างน่าเบื่อทำให้เขา เรียกแมวออกมาเล่นแก้เซ็งในบางครั้งระหว่างที่กำลังพักผ่อน ด้วยการมีพลังป้องกันจากเกราะทองวิญญาณอสูรทำให้หานเซินกล้าฝึกวิชาปีศาจพันธนาการกับพอวกมอนสเตอร์ระดับโบราณถึงแม้เขาจะยังไม่เชี่ยวชาญแต่เขาก็ได้รู้ถึงความแข็งแกร่งของวิชานี้โดยเฉพาะการกอดรัดในระยะประชิดแต่อย่างไรก็ตามการต่อสู้ระยะประชิดก็ยังเสี่ยงอันตรายมี 2-3 ครั้งที่เขาเคลื่อนไหวผิดจังหวะ ซึ่งถ้าเขาไม่มีเกราะทองวิญญาณอสูรก็คงจะเจ็บหนักไปแล้ว ตอนนี้ผ่านมากว่า1 เดือนแล้วแต่หานเซินก็ยังคงไม่พบมอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์สักตัวขณะที่เขาก็ยังคงฝึกวิชาปีศาจพันธนาการต่อไปช่วงหลังๆมาหานเซินไม่ต้องพึ่งพาชุดเกราะอีกต่อไปเขาสามารถสู้กับมอนสเตอร์ระดับโบราณได้อย่างสบาย สิ่งหนึ่งที่เขาได้รับตอนนี้ก็คือ Geno Point โบราณของเขาครบ100แล้วหลังจากที่นึกถึงตอนที่เขาต้องดิ้นรนเพื่อให้ได้ Geno Point ทั่วไปในช่วงแรกๆที่เข้ามาใน God Sanctuary ทำให้ตอนนี้เขามีความสุขมาก ช่วยด้วยช่วยด้วย ระหว่างที่เขากำลังย่างเนื้อกินอย่างสบายใจกับแมวสามตาที่เขาตั้งชื่อให้มันว่าเหมียวเขาได้ยินเสียงชายคนหนึ่งร้องให้ช่วยเขาหันไปเห็นชายสวมเสื้อหนังคนหนึ่งกำลังวิ่งตรงมาที่เขาพร้อมกับร้องให้ช่วย หานเซินมองไปข้างหลังชายคนนั้นเห็นมอนสเตอร์จำนวนมากกำลังไล่เขาอยู่หานเซินรีบหยิบแมวและวิ่งหนีทันที คุณครับโปรดช่วยผมด้วย ผมจะจ่ายเงินให้คุณเท่าไหร่ก็ได้ตามที่คุณต้องการ ชายหนุ่มตะโกนขณะวิ่ง เก็บเงินของนายไว้เถอะหานเซินไม่หันกลับไปมองเขายังคงวิ่งต่อไป ก่อนจะได้ใช้เงินได้เขาต้องมีรอดชีวิตให้ได้ก่อนตอนนี้มีมอนสเตอร์เมมมอสไม่ต่ำกว่า100ตัวกำลังวิ่งไล่เขาอยู่ถึงแม้มันจะเป็นแค่มอนสเตอร์ระดับโบราณแต่ตัวของมันใหญ่มากมันหนักกว่า12ตันและมีผิวหนังที่แข็งถ้าเกิดโดนมันเหยียบเข้าหลักก็อวัยวะภายในได้เละแน่ๆถึงแม้จะเป็นพวกซินเสวียนหรือเซินเทียนจือถ้ามาเจอสถานการณ์แบบเดียวกับเขาก็ต้องวิ่งหนีแน่นอน เพื่อนอย่ารีบวิ่งรอผมด้วยแล้วผมจะขอบคุณมาก ชายหนุ่มที่วิ่งอยู่ข้างหลังหานเซินตะโกนพร้อมกับหอบหายใจพงาบงาบ ผมก็ตกอยู่ในอันตรายเหมือนกัน นายช่วยตัวเองเถอะ หลังจากวิ่งไปได้สักพักหานเซินเห็นหน้าผาอยู่ข้างหน้าและมีเถาวัลย์อยู่เต็มหานเซินคว้าเถาวัลย์และเริ่มปีนขึ้นไปประโยชน์จาก Geno Point ที่เขามีและการฝึกปีศาจพันธนาการเริ่มแสดงผลหานเซินใช้เถาวัลย์ปีนขึ้นหน้าผาไปแบบสบายๆเขาปีนขึ้นไปบนก้อนหินที่ยื่นออกมาจากหน้าผา เมื่อเห็นหานเซินปีนขึ้นไปได้ชายหนุ่มก็วิ่งตามมาที่หน้าผาเช่นเดียวกันและต้องการจะตามขึ้นไปชายหนุ่มทั้งเหนื่อยและอ่อนล้าเขาลื่นตกลงไปหลังจากพยายามปีนได้ไม่นาน ช่วยผมด้วยฝูงเมมมอสอยู่ห่างจากตัวเขาไม่ถึง30ฟุตในตอนนี้ จับนี่ไว้หานเซินเหวี่ยงเถาวัลย์ไปให้ชายหนุ่มจับและดึงเขาขึ้นมาชายหนุ่มพยายามปีนขึ้นมาเมื่อเขาอยู่สูง30ฟุตจากพื้นดินฝูงเมมมอสก็วิ่งมาถึงตรงหน้าผาพวกมันส่งเสียงร้องคำรามและวิ่งชนหน้าผา หานเซินกับชายหนุ่มรู้สึกว่าหน้าผาสั่นอย่างรุนแรงแต่ด้วยการดึงและความพยายามในการปีนของชายหนุ่ม ในที่สุดเขาก็ขึ้นมาถึงก้อนหินก้อนเดียวกับหานเซินเมื่อขึ้นมาถึงเขาก็ล้มตัวลงนอนหมดสภาพเขานอนหายใจพะงาบงาบ นายไปทำบ้าอะไรกับพวกมันน่า หานเซินมองลงไปเห็นฝูงเมมอสกำสังพุ่งชนหน้าผาและส่งเสียงคำรามมาทางพวกเขาอยู่อย่าเอ่ยถึงมันเลย มันเป็นเรื่องที่ซวยที่สุดในชีวิตผม ชายหนุ่มเริ่มใจเย็นลงเขาหยิบบุหรี่ออกมาจากกระเป๋าแล้วจุดมันพร้อมกับส่งให้หานเซินหนึ่ง มวน นายช่วยชีวิตผมไว้ ผมชื่อหลินเป้ยเฟิงผมจะตอบแทนในทันทีที่กลับไปถึงเมือง จะดีมาก ถ้าตอบแทนด้วยเงินสด เมื่อหานเซินเห็นบุหรี่เขารู้เลยว่าหลินเป้ยเฟิงจะต้องรวยแน่ๆเนื่องจากบุหรี่ที่เขาสูดมวนละกว่า 10,000 ดอลลาร์ ตอนที่ 28 อาหารแพง เพื่อน นายชื่ออะไร หลินเป้ยเฟิงยื่นไม้ขีดที่กำลังติดไฟไปให้หานเซิน หานเซินยื่นบุหรี่ไปที่ไม้ขีดบุหรี่ของหลินเป้ยเฟิงเป็นยาสูบที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและยังทำให้ร่างกายสดชื่นขึ้นอีกด้วย สำหรับคนที่ต้องเสี่ยงชีวิตและเคร่งเครียดในก็แซงชั่วรีบุหรี่ชนิดนี้เป็นเหมือนของในฝันแต่ราคาของมันก็แพงมากเช่นกัน หานเซิน นายสบายใจได้ถ้าผมกลับไปถึงเมือง นายจะมีเงินใช้อย่างสบายเลยล่ะเรื่องเงินมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับผม หลังจากที่พูดคุยกันได้สักพักหานเซินก็รู้ว่าหลินเป้ยเฟิงไม่ใช่แค่รวยธรรมดา แต่เขาเป็นมหาเศรษฐีเลยทีเดียวแถมเขายังโชคดีอีกด้วยที่ถูกสุ่มมาลงในเมืองที่รุ่งเรืองและมีผู้คนอยู่มากทำให้เขาสามารถใช้เงินซื้อวิญญาณอสูรระดับกลายพันธุ์ชุดเกราะอาวุธและอื่นๆเขายังจ้างคนให้ไปช่วยล่ามมอนสเตอร์ระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์แต่กลับถูกมอนสเตอร์ระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์เล่นงานจนคนที่เขาจ้างไปถูกฆ่าทำให้พวกคนที่เหลือแยกย้ายกันหนีไปคนละทิศคะนละทางเขาเองก็วิ่งหนีมาจนถึงภูเขานี้และระหว่างทางที่มาเขาต้องพบเจอกับอันตรายหลายอย่างจนต้องเสียวิญญาณอสูรไปถ้าไม่ใช่เพราะหานเซินช่วยเอาไว้เขาคงถูกฝูงเมมมอสฆ่าตายไปแล้ว เซินพวกเราอยู่ห่างจากเมืองกลอรี่เท่าไหร่หลินเป้ยเฟิงถาม เมืองที่นายพูดถึงคือกลอรี่หรอฮ่าฮ่าหานเซินหัวเราะ เซิน มันมีอะไรน่าตลกหรอ ผมมาจากสตีนอาร์เมอร์และมันต้องใช้เวลา2 อาทิตย์เพื่อเดินทางกลับไป ผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเมืองกลอรี่มันอยู่ที่ไหน จริงหรอเนี่ยบ้าเอ้ย ผมมาไกลจนถึงเขตของอีกเมืองเลยงั้นหรอ หลินเป้ยเฟิงเริ่มหน้าซีดขึ้นมาทันที เฮ้แล้วตกลงนายไปทำอะไรกับเมมมอสพวกนั้นเจ้าพวกนั้นมันหนังเหนียวและทนทานยังกับอะไรดี หานเซินมองลงที่ฝูงเมมมอส ที่ยังคงรอพวกเขาอยู่ไม่ไปไหนมันพยายามยืนสองขาและปีนหน้าผา จริงๆแล้วตอนนั้นผมกำลังหิวมาก แล้วก็ บังเอิญไปเห็นฝูงลูกๆของเมมมอสเข้าและหลินเป้ยเฟิงเล่าอย่างขมขื่น ดูเหมือนว่านายจะดวงตกนะ ตอนนี้พวกเรายังถูกพวกมันดักรอเราคงจะไปไหนไม่ได้จนกว่าพวกมันจะกลับไปหานเซินหัวเราะ คงงั้นแหละเซินผมคอแห้งมากเลย ขอดื่มน้ำในกระเป๋าใส่น้ำของนายหน่อยจะได้ไหม หลินเป้ยเฟิงเข้ามาใกล้ๆหานเซิน แน่นอนแก้วละ 1,000 หานเซินทำตาแคบลง บ้าไปแล้วหรอเพื่อนแก้วละ1,000นั่นมันแพงกว่าน้ำจากดาวทะเลสาบหิมะอีกนะ น้ำของนายเป็นแค่น้ำธรรมดาใช่ไหมล่ะ หลินเป้ยเฟิงมองไปที่กระเป๋าใส่น้ำของหานเซิน แม้ว่าจะเป็นแค่น้ำธรรมดาจากแม่น้ำ แต่พวกเราไม่รู้ว่าจะติดอยู่ที่นี่นานแค่ไหน ในสถานการณ์แบบนี้น้ำสำคัญเท่าชีวิตพวกเราจะตายถ้าไม่มีน้ำ นายไม่คิดว่ามันคุ้มหรอ หานเซินยิ้ม ตามที่นายพูดมามันก็ถูก แต่กระเป๋าตังผมมันหายไประหว่างทางขอติดไว้ก่อนได้ไหมเดียวผมจะจ่ายให้2 เท่าถ้ากลับไปถึงเมือง หลินเป้ยเฟิงพูด พวกเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน และนายยังติดหนี้บุญคุณผมอยู่แล้วตอนนี้นายยังมาขอติดค่าน้ำอีก นายทำให้ผมต้องตัดสินใจลำบาก ก็ได้งั้น3ไม่4 4 เท่า โอเคตกลง หานเซินเอาแก้วน้ำของเขาออกมาแล้วเทน้ำให้หลินเป้ยเฟิง นั่นคงพอแล้วสำหรับวันนี้ผมไม่มีน้ำมากนัก เราต้องเก็บไว้พวกเรายังไม่รู้ว่าพวกมันจะไปจากที่นี้ได้วันไหน หานเซินเอาเก็บกระเป๋าใส่น้ำเมื่อหลินเป้ยเฟิงขอแก้วที่4เซิน นายช่างแข็งแกร่งและกล้าหาญ ในช่วงหลายวันมานี้นายคงจะล่าอะไรได้หลายอย่างในภูเขานี้ นายต้องการอะไรล่ะ หานเซินถาม หลินเป้ยเฟิงขยับเข้ามาใกล้หานเซินและพูด เซินวิญญาณอสูรของผมมันถูกทำลายระหว่างทางที่มานี้ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ค่อยปลอดภัยเพราะไม่มีวิญญาณอสูร นายมีวิญญาณที่ไม่ได้ใช้แล้วต้องการจะขายบ้างไหม พูดถึงวิญญาณอสูรในช่วงหลายวันที่ผ่านมาหานเซินฆ่ามอนสเตอร์ระดับโบราณไปจำนวนมากแต่เขาไม่ได้วิญญาณอสูรเลยเขาอาจจะใช้ดวงหมดไปกับการได้วิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์ทั้งสอง อัน ไม่มีวิญญาณอสูรหรอก นายต้องการเนื้อมอนสเตอร์ระดับโบราณไหมล่ะ แน่นอน ชิ้นละ 10,000 หานเซินยังคงเห็นทุกอย่างเป็นเงิน เซินแต่ชิ้นมันเล็กแค่นี้เองนะ หลังจากที่ติดอยู่บนหน้าผามาได้8 วันฝูงเมมมอส ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะถอนตัวไป พวกเราคงจะรอต่อไปแบบนี้ไม่ได้แล้ว พวกเราต้องหาทางทำอะไรสักอย่าง หานเซินพูดขึ้นมา พวกเรายังมีอาหารและน้ำเหลืออยู่รอต่อไปอีกหน่อยบางทีพวกมันคงใกล้จะถอนตัวไปแล้วล่ะ หลินเป้ยเฟิงยังคงกลัวเมมมอสฝังใจ ตอนนี้พวกเรายังมีแรงเหลืออยู่ถ้ารอนานไปกว่านี้พวกเราอาจจะไม่มีโอกาสหานเซินพูด แต่เราจะทำยังไงล่ะหลินเป้ยเฟิงพูดอย่างขมขื่น พวกเราจะต้องปีนขึ้นไปหานเซินชี้ไปบนหน้าผาสูง หลินเป้ยเฟิงมองขึ้นไปบนหน้าผาที่สูงเสียดฟ้าตัวของเขาก็สั่นขึ้นมาทันที พวกเราจะทำมันได้จริงๆหรอ พวกเราต้องทำไม่งั้นเราก็จะตายอยู่ที่นี่ แต่พวกเราไม่ต้องปีนขึ้นไปจนสุดก็ได้แค่ปีนขึ้นไปหาที่เกาะดีๆแล้วหาทางไปลงอีกฝั่งหานเซินพูด โอ้แบบนี้นี่เอง โอเคพวกเราจะปีนโดยการใช้เถาวัลย์พวกนี้ หานเซินคว้าเถาวัลย์และลองดึงดูเพื่อให้แน่ใจว่ามันแข็งแรงพอแล้วเริ่มปีนขึ้นไปสนับสนุนฟังนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้นตอนที่ 29 นกยักษ์วายุ โหเซินร่างกายของนายแข็งแรงจริงๆนายคงจะมีจีโนพอยต์กลายพันธุ์เต็มแน่นอน หลินเป้ยเฟิงหยุดปีนราวกับว่าแขนเขาเริ่มไม่ไหวแล้วขณะที่หานเซินยังคงปีนต่อไปอย่างคล่องแคล่ว ดูตรงนั้นมีก้อนหินยื่นออกมา พวกเราสามารถปีนขึ้นไปพักตรงนั้นก่อนได้หานเซินชี้นิ้วไปที่ก้อนหินที่อยู่ด้านบน เซินผมไม่ไหวแล้ว พวกเรากลับลงไปกันดีไหม นายรออยู่นั่นก็ได้ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใช้ด้วยเถาวัลย์ดึงนายขึ้นไปที่หลัง หานเซินปีนขึ้นไปอย่างรวดเร็วเหมือนกับลิงทำให้หลินเป้ยเฟิงมองดูอย่างตกตะลึงหานเซินใช้เวลาไม่นานก็ปีนจนถึงก้อนหินก้อนนั้นและใช้เถาวัลย์ดึงหลินเป้ยเฟิงขึ้นมาก้อนหินมีขนาดเท่ากับโต๊ะ หน้าผานี้สูงชันมากแทบจะไม่มีทางปีนขึ้นไปได้เลยถ้าไม่มีเถาวัลย์ซึ่งปกคลุมบางส่วนของหน้าผา เซินพวกเราคอยกันอยู่ที่นี่สัก2 วันบางทีแมมมอสพวกนั้นถ้ามันไม่เห็นพวกเรามันอาจจะกลับไปหน้าผานี่สูงชันเกินไปผมไม่ฟิตเหมือนกับนายผมคงปีนขึ้นไปไม่ไหวแล้วหลินเป้ยเฟิงพูดอย่างกระวนกระวาย งั้นนายรออยู่ที่นี่ก่อน เดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปดูว่าพอจะมีทางไปจากที่นี่ได้ไหม ถ้ามีเดี๋ยวผมจะกลับมารับ ถ้าไม่มีพวกเราคงต้องรออยู่นี่จนกว่าพวกมันจะจากไปกันหานเซินพูดเสร็จก็ปีนขึ้นไปต่อ เซิน นายคงจะไม่ทิ้งผมไว้ที่นี่ใช่ไหม หลินเป้ยเฟิงจับแขนเสื้อของหานเซินเอาไว้เขาดูกังวลมาก อย่างกังวลเลย ผมจะทิ้งนายได้ยังไง นายยังติดเงินผมอยู่ตั้งเยอะ หานเซินตบไปที่ไหล่ของหลินเป้ยเฟิงและปีนขึ้นไปเนื่องจากการที่เขาฝึกวิชาปีศาจพันธนาการมาทำให้หานเซินถนัดในการปีนเขาเป็นอย่างมากบวกกับการที่เขาฝึกกายกการปีนเขาเลยกลายเป็นเรื่องง่ายๆหานเซินปีนขึ้นไป 2-3 ฟุตแต่เขายังไม่เห็นอะไรนอกจากหน้าผาและยังคงมีเถาวัลย์ให้ปีนขึ้นไปได้เรื่อยๆทำให้เขาเริ่มอยากรู้ว่าจะมีอะไรอยู่ข้างบนหานเซินเริ่มรู้สึกเหนื่อยและตั้งใจจะกลับลงไปแต่เขาเห็นก้อนหินที่อยู่ข้างบนมันยื่นออกมา ผมจะลองปีนขึ้นไปบนก้อนหินนั้นดูถ้ามันยังไม่มีอะไรผมคงต้องกลับลงไปเพื่อพักผ่อนก่อนและบางทีแมมมอสพวกนั้นอาจจะกลับไปแล้ว หานเซินตัดสินใจปีนต่อขึ้นไปข้างบนก้อนหินก้อนนี้มันใหญ่กว่าที่หานเซินจินตนาการไว้มากขนาดของมันเท่ากับครึ่งหนึ่งของสนามบาสเมื่อเขาปีนขึ้นมา ตาของเขาก็เปิดกว้างขึ้นทันที บนก้อนหินมีรังนกขนาดใหญ่ที่สร้างจากเศษไม้และเถาวัลย์มันดูเหมือนกับรังของนกนางแอ่นแต่ขนาดของมันใหญ่เกือบครึ่งของก้อนหินและในรังมีไข่ขนาดความสูงกว่า3 ฟุตอยู่ ว้าวไข่นี่มันใหญ่จริงๆตัวที่ออกไข่ใบนี้ออกมา มันจะมีใหญ่ขนาดไหนกันนะ หานเซินรู้สึกตัวสั่นขึ้นมาทันที โชคดีที่มอนสเตอร์ที่เป็นเจ้าของไข่ไม่ได้อยู่ที่นี่เขาแทบไม่กล้าคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันกลับมา แต่ถึงมันจะตัวใหญ่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องแข็งแกร่งและทรงพลังเสมอไปดูอย่างแมมมอสพวกนั้นถึงพวกมันจะตัวใหญ่แต่ก็เป็นแค่มอนสเตอร์ระดับโบราณ แต่การที่มันสามารถสร้างรังขนาดใหญ่และวางอยู่บนนี้มันน่าจะไม่ใช่มอนสเตอร์ทำแน่นอนมันอาจจะเป็นมอนสเตอร์ระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นได้ ถ้าไข่นี้เป็นของมอนสเตอร์ระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์จริงๆหานเซินจะไม่ยอมพลาดมันไปแน่นอนหลังจากลังเลอยู่สักพักหานเซินเดินตรงเข้าไปหาไข่และใช้มีดตัดเปลือกไข่ด้านบนออกเขาหยิบหลอดดูดออกมาจากกระเป๋ากางเกงและใส่มันลงไปในรูแล้วเริ่มดูดมันออกมา ทันใดนั้นเขารู้สึกได้ถึงของเหลวรสชาติหวานๆกำลังไหลเข้าไปในปากของเขา ไข่นกยักษ์วายุระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ถูกกินคุณได้รับ0 Geno Point เลือดศักดิ์สิทธิ์ ถึงแม้จะไม่ได้รับ Geno Point แต่ไข่นี่ก็เป็นของมันมอนสเตอร์ระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์จริงๆทำให้หานเซินดีใจมากมันเป็นไข่ที่มีขนาดมหึมาจริงๆซึ่งมันอาจจะให้ Geno Point เลือดศักดิ์สิทธิ์ได้ถึง10 Geno Point แต่เขาก็ไม่แปลกใจที่เขาไม่ได้ Geno Point จากการกินมันเมื่อกี้เพราะว่าเขามี Geno Point เลือดศักดิ์สิทธิ์13แล้วทำให้ในครั้งนี้เขาอาจจะไม่ได้ถึง10 Geno Point แต่ถ้าโชคดีเขาอาจจะได้6-7 Geno Point Geno Point เลือดศักดิ์สิทธิ์เป็นอะไรที่หาได้ยากมากถึงจะเป็นแค่ 2-3 ก็ยังถือว่ามีค่ามากหานเซินเริ่มดูดมันอย่างหมดสภาพไข่นี้มีขนาดใหญ่มากหลังจากดูดไปได้สักพักเขาก็ได้ยินเสียงว่าเขาได้1 Geno Point เลือดศักดิ์สิทธิ์แต่ทว่าเขาอิ่มเกินกว่าที่จะดูดมันได้อีกต่อไปหานเซินดึงหลอดออกมาและปิดผนึกเปลือกไข่ที่เป็นรูด้วยโคลนเขาเก็บหลอดใส่ในกระเป๋าและเริ่มใช้เถาวัลย์ปีนลงไป เซินนายขึ้นไปนานมาก พวกเรามีทางออกไปใช่ไหม เมื่อเห็นหานเซินกำลังปีนลงมาจากข้างบนหลินเป้ยเฟิงพูดขึ้นมาอย่างเป็นกังวลแต่เขารีบลดเสียงลงเพราะกลัวว่าพวกแมมมอสจะได้ยิน ไม่น่าผานี้ชันเหมือนกับกระจกไม่มีทางที่พวกเราจะออกไปได้ หานเซินส่ายหัว ถ้างั้นพวกเราคงไม่มีทางเลือกคงต้องรออยู่ที่นี่ต่อไป หลินเป้ยเฟิงพูดอย่างผิดหวัง ไม่เป็นไรหรอก พวกเรายังมีน้ำและอาหารเหลืออยู่ หานเซินแค่ต้องการจะยื้อเวลาเขาไม่สามารถกินไข่ที่อยู่ข้างบนได้หมดในเวลาอันสั้นเขาจะไม่ยอมไปจากที่นี่ถ้ายังกินมันไม่หมด พวกเขานอนเบียดกันอยู่บนก้อนหินขนาดเท่าโต๊ะตลอดทั้งคืนเช้าวันถัดมาหานเซินปีนขึ้นไปข้างบนอีกครั้งเพื่อที่จะไปกินไข่อีก เขามองดูให้แน่ใจว่าไม่มีมอนสเตอร์อยู่แถวนั้นก่อนที่เขาจะเข้าไปเปิดเปลือกไข่ออกและดูดกินมัน เซินทำไมนายปีนขึ้นไปข้างบนอีก หลินเป้ยเฟิงถามด้วยความสงสัยตอนที่หานเซินปีนลงมา มีมอนสเตอร์ระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างบนและผมกำลังกินมันอยู่ นายจะขึ้นไปด้วยกันไหมล่ะ หานเซินหัวเราะ นายเก็บไว้เองเถอะ หลินเป้ยเฟิงไม่เชื่อเรื่องที่หานเซินพูดเพราะถ้ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างบนจริง หานเซินคงกลายเป็นอาหารของมันเรียบร้อยแล้วหานเซินคงจะหลอกให้เขาพยายามปีนขึ้นไปมากกว่าหลินเป้ยเฟิงคิด ตอนที่ 30 ไข่ที่ว่างเปล่า หานเซินยังคงปีนขึ้นไปทุกวันเพื่อกินไข่แต่เขายังไม่เคยเจอกับมอนสเตอร์ที่เป็นเจ้าของไข่เลยสักครั้งหานเซินคิดว่าพ่อแม่ของมันอาจจะถูกล่าไปแล้วก็ได้ แต่เพื่อความชัวร์ทุกครั้งที่เขากินไข่เสร็จเขาจะกลับลงมาตรงที่หลินเป้ยเฟิงอยู่แทนที่จะนอนอยู่ในรังของมัน หลินเป้ยเฟิงคิดว่าการที่หานเซินปีนขึ้นไปทุกวันก็เพื่อจะหาทางออกจากที่นี่ให้ได้เมื่อพวกเขารอมา 2-3 วันหลินเป้ยเฟิงมองไปดูข้างล่างและเห็นหมอกหนาทำให้เขาไม่สามารถเห็นได้ว่าแมมมอธไปหมดหรือยัง เซินพวกเราจะไม่ลงไปเช็คดูหน่อยหรอว่าพวกมันไปหมดหรือยัง หลินเป้ยเฟิงเริ่มจะทนอยู่บนหน้าผาแบบนี้ต่อไปอีกไม่ไหวแล้ว รออีกสัก2 วันเถอะถ้าพวกเราลงไปตอนนี้แล้วพวกมันเห็นเข้ามันอาจจะรออยู่ที่นี้อีกเป็นอาทิตย์เลยก็ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นอาหารของเราก็จะหมด หานเซินยังไม่ต้องการจะลงไปเพราะเขายังกินไข่ไม่หมดเขาจึงพูดถ่วงเวลาจริงๆเขามั่นใจว่าพวกแมมมอธไปหมดแล้ว หลินเป้ยเฟิงรู้สึกว่าคำพูดของหานเซินฟังดูมีเหตุผล ดังนั้นเขาจึงยอมรอต่ออีกหน่อยแต่ทว่าในอีก2 วันต่อมาหลินเป้ยเฟิงก็ยังคงเห็นหานเซิน ปีนขึ้นไปข้างบนทำให้เขาเริ่มสงสัยแล้วว่านี่มันก็ผ่านมาหลายวันแล้วถ้าขึ้นไปสำรวจก็คงจะสำรวจได้ทั่วแล้วนี่แต่ทำไมเขายังคงปีนขึ้นไปอยู่ ข้างบนมันมีอะไรกันแน่ หลินเป้ยเฟิงเริ่มสงสัยแต่เขายังคงไม่เชื่อเรื่องมอนสเตอร์ระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ เซินทำไมนายปีนขึ้นไปทุกวันวันหลินเป้ยเฟิงถาม ผมก็บอกไปแล้วว่ามีมอนสเตอร์ระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างบนและผมต้องขึ้นไปกินมันหานเซินตอบ นายจะพาผมไปด้วยได้ไหมล่ะ หลินเป้ยเฟิงไม่เชื่อที่หานเซินพูดแต่สงสัยว่ามันมีอะไรอยู่ข้างบน โอเคหานเซินยิ้มเขาจับเถาวัลย์และเริ่มปีนขึ้นไป หลินเป้ยเฟิงตามหานเซินขึ้นไปแต่ร่างกายของเขาอ่อนแอมากทำให้เขาต้องหยุดปีนตอนถึงครึ่งทาง เซินผมเริ่มไม่ไหวแล้วยังไม่ถึงอีกหรอ พวกเราเกือบจะถึงแล้วล่ะ นายรออยู่นั่นเดียวผมจะดึงนายขึ้นมา หานเซินปีนต่อไปอย่างคล่องแคล่วในเวลาไม่นานหลินเป้ยเฟิงก็เห็นเถาวัลย์หย่อนลงมาจากข้างบน เขาจับมันไว้และพยายามปีนขึ้นไปด้วยแรงของตัวเองพร้อมกับให้หานเซินช่วยดึงอีกแรง เมื่อเขาขึ้นไปถึงข้างบนหลินเป้ยเฟิงก็ต้องตกตะลึงกับขนาดของไข่ โอ้พระเจ้าไข่นี่มันใหญ่จริงๆแต่มันเป็นของมอนสเตอร์ระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์จริงๆหรอ ใช่นี่เป็นไข่มอนสเตอร์ระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์แน่นอนหานเซินพยักหน้าโอ้มันน่ามหัศจรรย์มากไข่นี่มันสุดยอดไปเลย หลินเป้ยเฟิงตื่นเต้นเป็นอย่างมากหลินเป้ยเฟิงทุบไข่ด้วยกำปั้นและเอียงคอพร้อมกับอ้าปากเพื่อรอให้มันไหลลงมาแต่เขาไม่เห็นว่าจะมีอะไรไหลออกมาเขาเลยทุบมันอีก 2-3 ครั้งเพื่อให้รู้มันใหญ่ขึ้น แล้วของเหลวข้างในหายไปไหนหลินเป้ยเฟิงมองเข้าไปในไข่ที่ว่างเปล่า ผมกินมันหมดไปแล้ว หานเซินตอบ นายกินมันหมดนี่เลย หลินเป้ยเฟิงมองที่หานเซิน 2-3 วันก่อนผมลองชวนนายแล้วแต่ ผมก็เลยคิดว่านายไม่อยากมา หานเซินพยายามอธิบาย หลินเป้ยเฟิงเสียใจมากที่ไม่ได้ขึ้นมาเขาแทบอยากจะฆ่าตัวตายให้มันรู้แล้วรู้รอดไป เซินผมไม่รู้ว่านายจะพูดเรื่องจริง ใครมันจะไปคิดว่ามีไข่มอนสเตอร์ระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างบนนี้ ถ้ารู้ผมคงจะขึ้นมาแน่นอน ถึงแม้ขาผมจะหักอยู่ก็ต้องปีนขึ้นมาให้ได้ เป้ยเฟิงไม่ต้องกังวลผมจะบอกนายถ้าผมเจอไข่เลือดศักดิ์สิทธิ์อีก หานเซินยิ้มและจับไหล่ของเขา เซินถ้าครั้งหน้ามีของดีแบบนี้อีกบอกผมก่อนเลยนะเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาและผมจะไม่มีทางพูดว่าไม่อีก ถ้านายชวน หลินเป้ยเฟิงรู้สึกแย่มากที่เขาพลาดโอกาสที่หาได้ยากแบบนี้ไป แน่นอนผมสัญญา การที่หานเซินพาหลินเป้ยเฟิงขึ้นมาข้างบนเพราะอยากได้ยินคำนี้ของหลินเป้ยเฟิงเขาคิดว่าเขาเพิ่งจะเจอกับลูกค้าชั้นดีอีกคน หลินเป้ยเฟิงถอนหายใจอย่างหมดอาลัยตายอยากก่อนที่เขาจะทุบเปลือกไข่และนำมันกลับไปด้วยความหวังที่ว่าถ้าเอามันไปต้มกินก็อาจจะได้จีโนพอยต์เลือดศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ไม่มีทางที่เปลือกไข่จะให้จีโนพอยต์ได้ไม่มีทาง หานเซินแอบหัวเราะหลินเป้ยเฟิงเมื่อพวกเขาปีนลงมาข้างล่างพบว่าพวกแมมมอธไปกัน หมดแล้ว พวกเขาจึงเดินกลับสตีนอาร์เมอร์ หลินเป้ยเฟิงที่นั่นผมมีชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดีนัก ดังนั้นผมจะไม่เข้าไปพร้อมกับนาย นายต้องไปคนเดียว แล้วผมจะคอยดูนายอยู่ห่างๆ หลินเป้ยเฟิงรีบพูดขึ้นมาทันที เซินนายพาผมมาถึงที่นี่แล้วนะ พวกเราร่วมเป็นร่วมตายกันมา ถ้ามีใครกล้ายุ่งกับนายผมจะสั่งสอนมันเอง อย่าดีกว่าผมขอไปคนเดียวผมไม่อยากให้นายลำบากไปด้วยไว้เจอกัน หานเซินโบกมือลาและเข้าสตินอาร์เมอร์ไปคนเดียวเขาได้จีโนพอยต์เลือดศักดิ์สิทธิ์มาอีก 5 จากไข่นกยักษ์วายุซึ่งน้อยกว่าที่เขาคาดหวังเอาไว้แต่ยังไงมันก็ยอดเยี่ยมเกินพอแล้วตอนนี้หานเซินมี 18 จีโนพอยต์เลือดศักดิ์สิทธิ์แล้ว หานเซินไม่ได้รับวิญญาณอสูรในการออกไปล่าครั้งนี้แต่มันก็ถือเป็นเรื่องปกติวิญญาณอสูรไม่ใช่สิ่งที่จะได้มาง่ายๆถึงแม้จะฆ่ามอนสเตอร์เป็นร้อยตัวก็ไม่รับประกันว่าจะได้ หานเซินกลับไปที่ห้องอย่างมีความสุขและ tele ออกจากสตีนอาร์เมอร์แต่ก่อนที่จะออกจากสถานีเขาเห็นใครบางคนขวางทางเขาอยู่ หัวหน้าสถานีช่างบังเอิญจังเลยนะครับ หานเซินเกือบจะลืมเรื่องของซินเสวียนไปเลย มากับฉันซินเสวียนพูดอย่างเย็นชา พร้อมกับเดินไปที่ห้องสำหรับต่อสู้เธอยังคงไม่พอใจที่ถูกหานเซินชกเข้าเมื่อครั้งก่อนครั้งนี้เธอจะเล่นงานเขาให้เจ็บแสบสนับสนุนฟังนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น